สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวมุทิตาพร้อมมณี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า เลขที่ ยี่สิบสอง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับพิธีละหมาดและพิธีฮัจญ์ค่ะ ค่ะ การละหมาดนะคะ คือการปฏิบัติศาสนกิจอย่างหนึ่งในศาสนาอิสลาม เพื่อแสดงความภักดีต่ออัลเลาะห์ การละหมาดคือความหมายของการละหมาดคือการขอพร และประโยชน์ของการละหมาดคือเพื่อฝึกฝนให้คนมีความตรงต่อเวลา มีความอดทน และขัดเจาขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ ค่ะ พิธีละหมาดนะคะ เริ่มปฏิบัติได้ตั้งแต่อายุ เจ็ด ปี มี ห้า เวลานะคะ ก็คือย่ำรุ่ง ตีห้าถึงแปดโมงเช้า บ่าย เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงกว่าๆ เย็น บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น พลบค่ำ หกโมงครึ่งถึงทุ่มกว่าๆ กลางคืน คือก่อนนอนค่ะ ท่าที่ประกอบในพิธีละหมาดนะคะ มีสี่ท่าคือ ท่ากอดอก ท่าก้มโค้ง หรือรูกูต ท่าก้มกราบ คือ สุสุยะดะ ท่าและสุดท้ายนะคะ คือท่านั่งค่ะ คุณสมบัติ คุณสมบัตินะคะ คือ หนึ่ง เป็นมุสลิม สอง บรรลุศาสนภาวะ สาม มีสติสัมปชัญญะ สี่ คือปราศจากฮะยะดะ หรือประจำเดือน นิฟาส หรือเลือดหลังคลอดบุตร หรือวิลาดะ คือหลังคลอดบุตรค่ะ ต่อมานะคะคือพิธีฮัจญ์ พิธีฮัจญ์จะทำในเดือนชุลฮิจญะห์หรือเดือน สิบสอง ของปีฮิจเราะห์ศักราช การกำหนดพิธีฮัจญ์จะใช้การดูเดือน โดยจะใช้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนชุลเกียดะห์ เพื่อกำหนดวันที่ หนึ่ง เดือนชุลฮิจญะห์ และวันที่ สิบ เดือนชุลฮิจญะห์ เพื่อกำหนดว่าวันไหนจะเป็นวันอีคิดอัฎฮา หรืออีดใหญ่ หรือรายอค่ะ และผู้ที่ไม่ได้ประกอบพิธีนะคะ จะทำพิธีกุรบาน หรือการเชือดสัตว์และแบ่งเนื้อสัตว์ให้แก่ผู้ยากไร้ค่ะ การประกอบพิธีนะคะ มี สาม รูปแบบคือ หนึ่ง ตะมัตตะวะอุ คือผู้ครองฮิรอม ตั้งเจตนาทำอุมาเราะห์ก่อนการทำฮัจญ์ สอง วิฟอด คือผู้ครองฮิรอมหลังจากการทำตอวามิกูดู ต้องสวมชุดฮิรอมจนถึงวันที่สิบ สาม กิรอน คือผู้ครองฮิรอมตั้งเจตนา จะทำอุมาเราะหุและพิธีฮัจญ์พร้อมกัน สิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ หรือสุนัต คือ อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดเพื่อ เพื่อการอิยะหุรอม ต่อมาคือการสวมเครื่องหอมที่ร่างกายและเสื้อผ้าก่อนการอิยะหิรอม กล่าวต่อมากล่าวตัลบียะฮุ หลังเริ่มฮิยะหุรอม และก่อนเข้านครมักกะ ต่อมาคือการพักแรมจนถึงรุ่งอรุณที่ทุ่งมุสดาลีฟะฮะ ต่อมาคือหยุดพักที่สะทอลิหะรอม และขอต่อมาคือขอดุอาหุ เตาปัต อ่านกุรอ่านกุรอานและซิเกให้มากๆ ต่อมาบริจาคทานให้มากๆ ทำละหมาดที่มัสยิดหะรอม ปฏิบัติสุนัตอื่นๆให้มากระหว่างพิธีการฮัจญ์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ